พูดเนาะครับพูด
อุ้ยรันแห้งรันแห้ง มาเด้อมาเด้อบาน เฮ็ดปีนี่นะ
นี่เฮ็ดบด ตัวนี้ควายแห้งกินใหญ่สิกินนู่น
มันเคยบอกไว้วินบอก
อ่าดีๆเด้อนี่แหละครับหูหูเบาเนาะน้องหนึ่งนี่
นี่จ้ะ
นี่มาทางนี้
เรียบร้อยแล้ว ขอแล้วโหเพิ่น
โอ้พอหูเพิ่นเนี่ยนี่นะครับนี่ มาเรื่อยๆนะมาเบิ่งใครครับบ้านพ่อทำเพิ่นแล้ว ก็กลอกก็กลอกบ่
ก็ล็อกหน่อยๆอยู่เลย
โอ้ยอ่ะเอานอเป็นนำน้องหนึ่ง คือคือนอนั่งดินแท้
นอนใต้ดินในวินโมเมนต์นอนใต้ดิน
โอ้ ยนะครับเป็นกระแยกไว้นี่ห้อยปังนะครับ บางมองนี่ผมว่าอาจจะเบิดไปแล้วก็มีนะครับ
แม่นจะตัวนี้สิกวนบ่แหลมเนาะ
นี่ กลเป็นเกลียวแนวนี้แหลมๆเป็นอ่ะ
อ่ะทางนั้นกุดกิโนนไว้วิน
หนึ่งคุด
เอากุดเบิ่งก่อนจะเอา
กล้วยบักใหญ่หนึ่งที่มีตัวหนึ่ง
หนึ่งตัวบ่ ดินทรายนะไม่วินนี่กิโนนไข่เนาะ